ข้อที่สี่เห็นภาพและพูดแล้วขนลุกนะถามว่าข้อนี้ยากไหมไม่ยากข้อนี้พี่ให้สองวิธีหนึ่งวิธีตรงสองพี่มองต่อข้อนี้ความจริงพี่นั่งนิ่งยิ้มกิ่มเลยสอนลูกศิษย์ไปแล้วแนวนี้ก็มีแนวตัวแปรนะเขาเรียกเป็นแนวตัวแปรเด็กๆจดเลยลูกเรื่องนี้เป็นเรื่องอะไรพี่เต้ยน้องอ่านโจทย์ไปพี่บอกให้เลยนะเห็นแค่ภาพโจทย์ไม่ต้องอ่านนะกลืนต้องมาเรียกการเคลื่อนที่แบบวงกลมเพราะฉะนั้นเรานึกถึงอะไรการที่เป็นวงกลมแรงเข้าสู่อะไรลูกศูนย์กลางหรือ F อะไร เอฟ ซี เก่งมากนะครับเป็น เอฟ ซี เพราะฉะนั้นโจทย์บอกว่าอะไรเขาบอกว่าลูกตุ้มเนี่ยผูกกับเชือกยาว L แกว่งเป็นวงกลมด้วยอัตราเร็วคงที่แล้วปรากฏว่าอะไรเด็กๆครับพบว่ามันเคลื่อนที่ n รอบ n รอบในเวลาหนึ่งวิ n รอบในเวลาหนึ่งวินั่นหมายความว่า n รอบในเวลาหนึ่งวิแสดงว่าหนึ่งวิได้ n รอบคือจำนวนรอบต่อวิเด็กๆนะอันนี้คือจำนวนรอบต่อวินาทีซึ่งมันคือ n เพราะฉะนั้นไอ้นิยามของ n รอบต่อวิเนี่ยเราเรียกว่าความถี่พูดง่ายๆคือเขาบอกความถี่ว่าเป็น n เป็นตัวแปรเห็นไหมน้องต้องเข้าใจตรงนี้ไม่ถ้าน้องเข้าใจผิดนะน้องกาผิดทีนี้เขาถามความเร่งความเร่งนั่นเองก็คือถาม A นะถาม A นะ เอ ซี ง่ายๆเลยคราวนี้ต้องเข้าใจก่อน เอ ซี จำสูตรได้ไหม เอ ซี เท่ากับ v กำลังสองส่วน r เอาวิธีตรงก่อน เอ ซี เท่ากับ v กำลังสองส่วน r แล้ว v เองเนี่ยมันเป็นอัตราเร็วคงที่ต้องขีดเส้นใต้ถ้าอัตราเร็วคงที่เราใช้ v เท่ากับ s ส่วนอะไรได้ v เท่ากับ s ส่วน t ทุกคนทันไหมตรงนี้ไปด้วยกันนะ v มันเท่ากับ s ส่วน t ได้และเคลื่อนที่เป็นวงกลมเด็กๆฮะครบรอบวงกลมคือสอง พาย r สอง พาย r หาเส้นรอบวงเพราะนั้นกลายเป็นสอง พาย r เวลาที่ครบรอบเราเรียกว่าคาบนั่นเองใช้ตัว t ใหญ่นะจากเดิมที่เป็น t เล็กเนี่ยแต่ถ้ามันครบรอบมันกลายเป็น t ใหญ่ทุกคนทันนะตรงนี้เน้นไปเพราะฉะนั้นแล้วเขาไม่ได้บอกคาบแต่คาบกับความถี่เป็นส่วนอะไรกันส่วนกลับกันเพราะนั้นน้องต้องแม่น v มันจะกลายเป็นสอง พาย r คูณกับ f ได้นะคาบอยู่ข้างล่างถ้าแปรผกผันกับความถี่ก็จะกลับมาอยู่ข้างบนนะความถี่อยู่ข้างบนหนูก็อย่ารอช้าน้องแทนไปเลยเป็นสอง พาย r f ทั้งหมดยกกำลังสองหารด้วย r สุดท้ายก็ได้คำตอบแล้วเห็นไหมถ้าใครเตรียมตัวมาดีพี่บอกเลยว่าพูดแล้วขนลุกมันไม่ยาก แล้ว r ก็โชว์ลีลาการตัดเป็นสี่พายกำลังสองคูณ r แล้วก็คูณกับ n ยกกำลังสองทันพี่เต้ยปะแค่นั้นเองเพราะนั้นก็ตอบข้อที่สองอย่างเงี้ยข้อแบบนี้ก็ถามว่ายากไหมพี่เต้ยไม่ยากเราก็ไม่รู้ด้วยว่าปีหกแปดมันจะออกง่ายแบบนี้อีกไหมนะแต่มาทรงนี้แหละแต่ยากขึ้นน้องเตรียมรับมือให้ดีนะด้วยด้วยประสบการณ์การเป็นติวเตอร์เลยคือพี่ไม่ได้มีสิทธิพิเศษอะไรหรือไปรู้ข้อสอบอะไรเราวิเคราะห์ตามสถิติวิเคราะห์ตามประสบการณ์นะจากสิ่งที่พี่เต้ยสอนเพราะนั้นใครศรัทธาไปเจอกันในคอร์สเรียนแต่วิธีนี้ยังไม่จบนะฮะใน อี พี นี้